เฮ้ย ไปดูแล้วรอยเลือดใครรู้หลังตลาดน่ะ
ลองเข้าไปดูดีกว่าจ้ะ
ไหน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 
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับ หลบทางให้เจ้าหน้าที่หน่อยครับ
เหมือนโดนลากเลยอ่ะ หมา
มันยาวไปหลังตลาด นี่มันรอยเลือดนี่
ใช่แล้วครับ ไปทางยาวเลย ยาวไปถึงริมน้ำหลังตลาดแน่
จ้าโทรถามพิสูจน์หลักฐานให้ผมทีสิว่ารอยเลือดนี่เป็นของใครได้ความยังไงรายงานผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปตรวจดูบริเวณรอบๆก่อน
ครับผู้กอง ขออนุญาตครับผู้กอง พิสูจน์หลักฐานบอกมาว่า ต้องใช้เวลาในการตรวจอย่างน้อยสามวันครับ ถึงจะทราบผล
สามวันเลยเหรอ
ครับ และที่สำคัญเจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุได้รายงานว่าปลอกกระสุนที่พบตกอยู่บริเวณนี้ จากการตรวจสอบแล้วเนี่ย เป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้สังหารผู้ตายครับ นั่นไงครับ เจ้าที่มาพอดี
ขออนุญาตครับ เราพบหลักฐานอีกสองชิ้นตกอยู่บริเวณใกล้เคียงครับ
อะไรอะ
เป็นอาวุธปืนพกสั้นชนิดบาเรต้า เก้า มม ครับ บรรจุกระสุนเต็มแม็ก และเป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้สังหารผู้ตายครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือถุงมือคาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ จากการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วดูเหมือนว่าคนร้ายจงใจทิ้งหลักฐานเอาไว้ครับ
จงใจทิ้งหลักฐานอย่างนั้นเหรอ แล้วเช็คดูหรือยังว่าเป็นปืนของใคร
เช็คแล้วครับ ปืนได้ถูกขึ้นทะเบียนในชื่อนายบัญชาศาสตร์สูงส่ง คือเสี่ยซ้งเจ้าของตลาด
อืม แสดงว่าจุดเกิดเหตุต้องเป็นที่นี่แน่นอน คนร้ายจะลากศพไปโยนทิ้งน้ำก่อนจะลอยไปติดฝั่งและมีคนมาพบ น่าสงสัยจริงๆใครกันที่กล้าฆ่าคนกลางตลาดโดยที่ไม่มีใครเห็น หรือว่าจะเป็นเสี่ยซ้งจริง แล้วขอทานนั้นมันเกี่ยวอะไร ทำไมถึงมีสมุดรายชื่อลูกหนี้แล้วไปอยู่ที่ขอทานได้ยังไง สมุดนั้นเป็นของใครกันแน่นะ ที่สำคัญทำไมคนร้ายถึงจงใจทิ้งหลักฐานเอาไว้
ผู้กองครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราพบคือถุงมือมีรอยคราบเลือดติดอยู่ด้วยครับ
อืมดี งั้นรีบส่งมาให้กองพิสูจน์หลักฐานพิสูจน์โดยด่วนเลยนะ ผมต้องการทราบผลเลือดในตลาดว่าเป็นของใคร รวมถึงรอยนิ้วมือแฝงบนปืนและเลือดที่ติดอยู่ในถุงมือด้วย เผื่อจะมีหลักฐานชี้ชัดไปถึงตัวฆาตกรได้ อืมแล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะทราบผล
ประมาณสามวันครับ
ดีงั้นจัดการตามที่ผมบอกนะ
ครับ
จ้า ผมพอจะได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว เราไปบ้านเสี่ยซ้งกัน
บ้านหลังนี้แหละครับผู้กอง
ตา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 ลัวตาลัวมาทำมา
เสี่ยซงอยู่ไหม ขอเข้าพบเสี่ยซงหน่อย
ไม่ได้
งั้นจับแรงงานต่างด้าวคนนี้ไปเลยไหมครับผู้กอง
อ่ะอย่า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 จับเราเลยนะอย่าเราเรากลัวแล้วเข้าเข้ามาก็ได้เข้ามาเสียเสียอนุญาตแล้ว
ก็แค่เนี้ย เมื่อคืนแถวนี้ฝนตกมากเลยสินะ
ใช่เมื่อคืนนะฝนตกหนักมากเลยแต่เสียทำไมออกไปข้างนอกบ้างอีกก็ไม่รู้
อืม แล้วเสี่ยออกไปไหนมาเมื่อคืน
ไม่ไม่รู้เสียเสียไม่ได้บอกกว่ากว่าจะกลับมาก็เช้าแน่เสียเสียคะมีมีคนมาหา
สวัสดีครับเสี่ย
อ้าวคุณตำรวจ มีธุระอะไร ถึงได้บุกกันมาที่นี่
เราได้รับแจ้งว่ามีคนพบศพยามเฝ้าตลาดของเสี่ย
ยามเฝ้าตลาดอย่างนั้นเหรอ แล้วผมไปเกี่ยวอะไรด้วย
ก็จากการที่เราตรวจสอบพื้นที่เนี่ย เราพบอาวุธปืนตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ และปืนนั้นก็เป็นปืนของเสี่ยครับ
นี่คุณจะมากล่าวหาผมฆ่าคนตายอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด อย่ากล่าวหากันดีกว่า ปืนของผมยังอยู่ในลิ้นชักเลยนี่ไง ปืน ปืนผมหายไปไหน
เห็นไหมล่ะครับเสี่ย ผมไม่ได้กล่าวหา เพราะหลักฐานพุ่งเป้ามาที่เสี่ยจริงๆ อืม แล้วเสี่ยคุ้นกับสมุดเล่มนี้หรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย นี่พวกคุณไปเอามันมาจากไหน
เราบังเอิญได้มาจากขอทานคนหนึ่ง
ขอทาน คุณจะบ้าหรือไง ขอทานเจ้าของบ้าๆอย่างนี้มาจากไหน
ผมไม่ได้กล่าวหาครับ ในฐานะที่เสี่ยเป็นเจ้าของตลาดเนี่ย ถ้าเสี่ยบริสุทธิ์ใจจริง ทางเราขอความร่วมมือเชิญเสี่ยไปสอบปากคำที่โรงพักครับ
อย่างนั้นก็ได้ ผมจะไปกับพวกคุณ
อย่างนั้นผมขอถามถึงลูกน้องเสี่ยคนหนึ่ง คนที่ชื่อในโชค ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
อ๋อ ไอ้โชคนั่นเหรอ เมื่อคืนผมใช้ให้มันไปหาของที่ออฟฟิศในตลาด เด็กขาวไปกินเหล้าอยู่กับไอ้เลิศ กว่าจะกลับมาได้อะผมก็รอมันซะดึก
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะครับ
ป่านนี้ผมยังไม่เห็นหัวมันเลย พวกคุณลองไปตามมันดูที่บ้านสิ
จ่า งั้นผมมอบหมายให้จ่าไปตามหาตัวไอ้โชคมาภายในวันนี้นะ ผมจะไปสอบปากคำมันเอง
ผู้กองครับ ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมาถึงแล้วครับ ผู้กองจะสอบปากคำใครก่อนดีครับ
อืม คุมตัวทั้งสองคนไว้ให้ดีนะ อย่าให้ทั้งสองคนพบกันได้ ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ครับ
ผมจะสอบปากคำ